และเดินอ้าวกล้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีจันพักร้อนทริปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานี
อุทัยธานี
วันนี้เลยค่ะ หลังจากที่เรามาถึงจังหวัดอุทัยธานี ที่แรกที่เราจะแวะก็คือหมู่บ้านสนำ
ค่ะ ที่นี่นะคะมีต้นไม้ยักษ์
อายุกว่า
สามร้อยปีอืม
อือหือ วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่คะน้องพลอย
วันนี้เราจะมาสักการะ คือที่เนี่ยเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วเราไปดูกันนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ที่นี่นะคะคือแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ข้างนอกก็จะมีตลาดนะคะ มีจักรยานให้เราปั่นเข้ามาชื่นชมต้นไม้ยักษ์ที่อายุกว่าสามร้อยปี นอกจากที่นี่จะไว้แชะแชะภาพสวยๆแล้วก็ยังสามารถมาสักการะขอพรเป็นสิริมงคลได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่พลาดค่ะ ตามเราเข้ามาค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ก็กลายเป็นนางงามแล้ว ชุดที่เราใส่คือชุดอะไรคะน้องพลอย
เป็นชุดพื้นเมืองของชาวลาวข้างค่ะ วันนี้เราก็รับบทเป็นชาวลาวข้างหนึ่งวัน่เนาะ
ใช่ ใช วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวลาวข้างที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ
แต่วันนี้เราสองคนลำพังเราสองคนเนี่ยไม่รู้แน่นอน เรามีกูรูที่จะมาพาเราทำกิจกรรมในวันนี้
ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยได้มีการติดต่อเอาไว้แล้ว แต่ตอนนี้เราหาก่อนว่าเขาอยู่ไหน
อ่า
อยู่ไหนนะ
เออ อ้ายยังไงผู้ช่วยแดงมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เหมือนนัดไว้เลยเนาะ เหมือนนัดไว้เลยเนาะ สวัสดีค่ะผู้ช่วยแดงโอเคค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญมาแล้วก็เข้ามาตรงกลางค่ะ
ค่ะ ผู้ช่วยแดงนะคะ ก็จะมาเป็นไกด์ของเราในวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่น ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เนี่ย ถามนิดนึงผู้ช่วยแดงชาวลาวคลั่งทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ เริ่มต้นยังไงคะ
ก็ในในอดีตที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าขานกันมาเนาะมันมีชายนำหญิง
อืม
อือฮึ
มาห้าคนชายหนึ่งคน
อืม
แล้วก็หญิงสี่คนเป็นห้าคนเนาะรวมกันมามาตั้งชื่อหมู่บ้านที่นี่
ค่ะ
ครั้งแรกเขาเป็นหมู่บ้านของบ้านชายนำแต่ปัจจุบันเพี้ยนเป็นบ้านสะนำไปแล้วค่ะคืออพยพมา
บ้านชายนำ อ๋อสะน
อ๋อ
จาก
ำ
กรุงเวียงจันทน์นะคะประเทศลาวประจำพื้นถิ่นที่นี่ภาษาลาวค่ะ
อ๋อ คนที่นี่พูดภาษา
ค่ะ
ภาษาลาวเด้อจ้า
จ้ะ
ภาษาลาวเนาะ จังหวัดอุทัยธานีแต่พูดภาษาลาว ทุกคนก็คงจะแปลกใจ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเรียนรู้วิถีชีวิตก็คือการละเล่นและอาหารพื้นบ้าน
ใช่ ก็มารอดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างกับวิถีชีวิตของชาวลาวครั่งที่นี่
ใช่ ไปค่ะ ผู้ช่วยแดงนำทางค่ะ
ใช่ค่ะ
เชิญค่ะ
ไปค่ะผู้ช่วยแดงเอาพี่คันชิตสวัสดีค่
ใช่ค่ะ เอ้า สวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
่ะ
บ้านหลังนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราทำขึ้น ให้กับชุมชนได้มาศึกษาเรียนรู้
ค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับประวัติการหาอยู่หากินของชาวบ้านที่นี่ครับตั้งแต่
อื ม ก็คือเครื่องมือทำมาหากินถูกไหมคะ
ใช่ครับ เครื่องมือจับสัตว์น้ำก็จะมีพวกไซดักปลาไหลพวกดักกระต่าย
ค่ะ
อ๋อ
ดัก นกกระทา
แยะ
ดักแย้ ก็จะมี
สาธิตสาธิตวิธีอันหนึ่งได้ไหมอันอันอันไหนก็ได้ค่ะวิธีการจับ
ได้ครับ
อันนี้คือเราไปวางไว้เหรอคะ
อันนี้
หรือว่ายังไง
อันนี้ก็จะไปดัก
อ๋อ
ดักตามรูของเขาครับ
รูแยะ
รูแยะ
ใช่ครับ แย้มันก็จะอยู่ในรู
พอมันเข้ามาปุ๊บ
ใช่ ลองเอามือเข้าไป
แล้วก็เอานิ้ว
มันเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
อ๋อ ไม่เจ็บเนาะ
ใช่
แย่เลย
โอ๊ยตกใจหมดเลยค่ะ
เนี่ยแย้ก็จะติดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เขาก็จะไปไม่ได้
อืม
อ๋อ แล้วเขา อ๋อก็คือเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
นี่ครับ ใช่ครับ
ดีมากเลยอ่ะ
อืม
เราไม่ต้องใช้ปืนใช้อะไร
ก็วัด วัสดุอุปกรณ์ก็ของในพื้นถิ่นเรานี่แหละของใน
ค่ะ
อืม
ธรรมชาติที่เราทำกัน
โอ้ เก๋มากเลย
นี่ก็จะเป็นที่
อ๋อ
เขาเรียกกะลอที่เรียกชาวบ้านประชุม
ไหนคะ
สมัยก่อนไม่มี
อืมเรียกประชุม
เดี๋ยวเรียกเลยเรียกเลยแล้ว
ครับ ก็จะเขาก็จะเคาะอย่างนี้
อ๋อ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาทางนี้ค่ะ
<laughs>
อย่างเงี้ย
มาทางนี้เลยมา
ถ้า
มาแล้วค่ะ
ประชุมค่ะ
ถ้าเรื่อง
อย่างนี้เลยเนาะ
เร่งด่วนเขาก็จะเคาะแบบ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือ
ชาวบ้านก็จะรีบมาอันนี้มีเหตุมีเหตุที่ต้อง
อ๋อ
ต้องแจ้งครับ
เออ
อืม
ก็คือของแบบแค่ไม้ไผ่ก็สามารถ
ค่ะ
เสียงดังได้
ใช่ทำเป็นวิถีชีวิต ใช้ในวิถีชีวิตเลย แล้ววันนี้แน่นอนเรามาถึงถิ่น จะไม่กินอาหารถิ่นก็ไม่ได้
ใช่
วันนี้เรามีสามเมนูคาวหนึ่งเมนูหวาน ซึ่งเป็นเมนูอะไรบ้างคะ
ค่ะ ผู้ช่วยค่ะ
ก็เมนูหวานของเราก็จะเป็นกล้วยหัวงอกเนาะที่ทำจากกล้วยแล้วก็มีมะพร้าว
อ๋อกล้วยหอม
มาคลุกเข้ากันก็จะเป็นขนม เป็นอันนี้ก็เป็นจะเป็นหยวกกล้วยมาแกงใส่ไก่
อืมไก่
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
บ้าน
แล้วก็มีต้มไก่ ก็ใส่หัวปี
Signature คือหมูปลาร้า
ใช่หมูล้าค่ะหมูล้า
อืมคือกลิ่นหอมมากหอ
หอม
อืม
มมาก
ข้างในมันก็จะมีข้าวคั่วแล้วก็หมูอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนปลาร้านี่แหละแต่เขาไม่ใช้ปลาเขาเรียกเขาใช้หมูก็เลยเป็นหมูร้าอันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
แต่ใช้เป็นหมู เอามาเหมือนมาทำแจ่วอะ
โอเคไม่รอช้าค่ะไปดูวิธีทำกันเลย
ไปค่ะ
ไปค่ะ อ่ะเพิ่มความหอมไปอีก
โอ้ยหอมกลิ่นเครื่องแกง
เลิศเลิศเลิศ โอเคค่ะวันนี้นะคะหลังจากที่เราไปทำกิจกรรมในช่วงเช้ามาแล้วไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านที่อำเภอบ้านไร่มาแล้วตกเย็นที่นี่เขามีตลาดให้เดินค่ะซึ่งเป็นตลาดที่เป็น signature ของที่นี่ก็คือตลาดชาวไฮ่
ค่ะ คือมาถึงจังหวัดอุทัยยังไงก็ต้องมาที่นี่เนาะถือว่าเป็น signature ที่นักท่องเที่ยวจะต้องมานะคะ
ใช่แล้ว อืม ก็คือวันเสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็คือนักท่องเที่ยวนี่เยอะมาก
ใช่ค่ะคือที่เนี่ยเขาจะขายอาหารพื้นบ้าน
ของกินเยอะมาก
อันนี้อีกหนึ่งร้านเนาะร้านนี้
อันเนี้ย อืม
ค่ะ
เป็น
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ที่บ้านเรียกอะไรนะหนูด้านหนูเรียกอะไร
บ้านหนูอยู่เชียงรายบ้านหนูเรียกว่าข้าวควบ เพราะเวลากัดมันจะดังควบ
อ๋อข้าวควบ
ที่นี่เรียกว่าอะไรคะ
เขาอ่าคนทำเนี่ยเป็นเป็นคนอีสาน
อ๋อ
เอ่อเขาเรียกข้าวโป่งครับ
ข้าวโป่ง
อ๋อ
ถ้าคนบ้านไร่เรียก ข้าวโขบข้าวโขบ
ที่นี่คือแก่นมะกรูดนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ
เราจะขึ้นมาดูหมอกและชมธรรมชาติ เพราะว่าที่เนี่ยเขาบอกว่าตอนเช้าๆจะมีหมอก แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงหน้าหนาว เราก็ลุ้นว่ามันจะมีหรือเปล่า แต่วันนี้เราโชคดีค่ะ
ใช่
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตก
ปางสวร
ปางสว สุดยอด เป็นยังไงบ้างคะน้องพลอยทริปนี้
ส่วนตัวไม่เคยมาจังหวัดอุทัยธานีพอมาถึงที่นี่ประทับใจมากๆพี่นุกเพราะว่าเรามีวิถีชุมชนให้มาเที่ยวอ่ามีอะไรอีกคะ
อ่ะ ธรรมชาติ
อือหือ
มาไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ซึ่งส่วนตัวพี่ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจังหวัดอุทัยธานีที่หลายคนอาจจะเป็นว่าเอ้ยก็แค่จังหวัดทางผ่านเข้ากรุงเทพ
อือหือ
จะมีอะไรซ่อนอยู่มากขนาดนี้
ค่ะ
ทั้งวิถีชุมชน ธรรมชาติ ทะเลหมอก ได้มาทำกับข้าวและทีเด็ดของที่นี่คือ
รสชาติอาหารเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวลาวข้าง
อร่อยมาก ลาวคางทางรสชาติของธรรมชาติรสชาติชีวิต
ค่ะ
และรสชาติอาหาร คุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะ
อือหือ ใช่เป็นความสุขที่แบบเกินจะบรรยายจริงๆเนาะ
อ่า
ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติโอบกอดเราว่ะพี่นุกที่สุดเลย
อืมโอบกอดตัวเองด้วยธรรมชาติ และโอบกอดหัวใจด้วยวิถีชุมชน เอาเป็นว่าที่เราพูดมาทั้งหมดเนี้ยหลายคนอาจจะไม่เชื่อก็ต้องมาลองกันเอง
อือหือ ต้องมา
แล้วจะติดใจเหมือนพวกเราค่ะ
ค่ะ
ไปเลย บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ